ชื่อนางสาวณธิดาโคสิตจิรากุลชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะอายุ 27 ปีค่ะปัจจุบันทำอาชีพรับตัดสติกเกอร์ค่ะ จุดเริ่มต้นของงานสติกเกอร์ของน้องฝ้ายก็คือว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยฝ้ายชอบงานศิลปะอยู่แล้วแล้วก็ ชอบสะสมสติกเกอร์ตั้งแต่เด็กๆคือเราชอบเราชื่นชอบในสิ่งนี้ ชีวิตในวัยเด็กของฝ้ายส่วนใหญ่เนี่ยฝ้ายก็จะอยู่กับตากับยายค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่ฝ้ายยังเด็กค่ะ ช่วงประมาณม.3 ช่วงปิดเทอมอะค่ะน้องฝ้ายก็ได้ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเป็นช่างตัดสติกเกอร์อยู่แล้วแล้วเราไปเรียนรู้งานสติกเกอร์จากเขาเขาสอนเราเราก็เรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคสิ่งนี้เราชอบแล้ว สิ่งนี้มันใช่เลยมันคือสิ่งที่เราชอบมันเป็นงานศิลปะที่ไม่เหมือนใครแล้วการที่เราเป็นเด็กผู้หญิงแล้วเราจะทำงานสติกเกอร์มันเป็นอะไรที่ดูเท่มาก พอมีงานมากขึ้นเรื่อยๆลูกค้ามาจ้างงานมากขึ้นเรื่อยๆฝ้ายก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เราไม่อยากเรียนละ เราอยากพุ่งไปทางสติกเกอร์อยากมุ่งมั่นและตัดสติกเกอร์อย่างจริงจังแล้วเราก็ ไปบอกกับที่บ้านบอกกับตากับยายว่า หนูจะไม่เรียนแล้วนะ หนูจะตัดสติกเกอร์ ยายก็แบบ อะไร <laughs> ยายไม่เข้าใจว่าจะตัดสติกเกอร์ได้ไงเราแบบยืนยันว่าเราแบบจะทำให้ได้นะ ยายก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันก็ลองดู พอฝ้ายทำงาน มาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ พอมีเงินเก็บเงินได้มีรายได้และสามารถส่งให้ตากับยายได้ ตอนนั้นคือตากับยายก็เริ่มยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้เราแบบว่าโอเคในเมื่อเขายอมรับและเราพุ่งทางนี้ไปทีเดียวเลยละกันแล้วก็เปิดร้านตัดสติกเกอร์เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาวณัฐธิดาโคสิตจิรากุลชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะมาจากจังหวัดสระบุรีค่ะ
โอ้แต่งตัวเป็นเอกลักษณ์มากเลยน้องฝ้าย
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูไทยๆดีฮะ
น่ารักเชียว
ค่ะ
ฝ้ายโหตัดสติ๊กเกอร์เป็นอาชีพเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
ตัดมาได้ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
อืม
โห
ตั้งแต่อายุ17เลย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เห็นทางตัวเองแบบชัดเจนแล้วก็แน่วแน่มากเนาะ
ครับ เออ
ใช่ค่ะมุ่งมั่นมาก
ถึงกับเดินเข้าไปบอกยายบอกจะตัดสติ๊กเกอร์ไม่เรียนแล้ว
ใช่ค่ะ
รับทำสติ๊กเกอร์ให้กับอะไรบ้างคะตอนนี้
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์จักรยานเจ็ตสกีแล้วก็รถเกี่ยวข้าวรถแบ็คโฮรถ10 ล้อด้วยค่ะ
โอ้โห
ครบวงจรจริงๆ
เดี๋ยว รถเกี่ยวข้าวนี่ตัดสติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะตัดเป็นคำและเป็นลวดลายเพราะว่าส่วนใหญ่แถวบ้านนะคะเขาจะทำรถไถนาแล้วก็รถเกี่ยวข้าวนะคะ ทำเป็นรถซิ่งแล้วก็ประกวดกันก็มี
เหรอ
อ๋อเออใช่เขาก็จะมีแบบแข่งกันอะไรเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
นะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าส่วนตัวเลย ชอบออกแบบลายไหนมากที่สุด
ชอบลายไทยมากที่สุดค่ะ
เหรอทำไมอะ
ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเวลาเราแบบไปเห็นตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็แบบชื่นชอบแล้วก็ขออนุญาตเล่าเรื่องราวเหตุการณ์หนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะพอดีว่ามีรุ่นพี่ในวงการสติกเกอร์คนหนึ่งตอนนั้นอ่ะฝ้ายก็ได้เล่าความใฝ่ฝันของฝ้ายว่าฝ้ายอ่ะอยากทำสติกเกอร์ลายไทยร่วมสมัยติดบนรถบิ๊กไบค์มันน่าจะเท่แล้วก็มันน่าจะดูสวยงามมากแต่ซึ่งพี่คนนั้นเขาก็หันกลับมาหาเราแล้วบอกว่า หยุดเพ้อเจ้อได้แล้วลายไทยเอามาติดสติกเกอร์รถเนี่ยมันเหมือนโลงศพไม่มีใครเขาทำกัน
อืม
อ๋
หรอก
โอ้โ
อ
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบ
ห
จี๊ดมาก
แล้วตอนนั้นฟังแล้วรู้สึกยังไง
เสียใจค่ะเสียใจแล้วก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกแบบเราจะทำยังไงดีมันท้อแท้ท้อแท้จริงๆ
แล้วอะไรที่ทำให้ฝ้ายแบบ ไปต่อคะ
มีวันหนึ่งค่ะฝ้ายดู YouTube แล้วก็เลื่อนไปเจอคลิปของท่านอาจารย์เฉลิมชัยคลิปศิลปินไส้แห้ง
โอ้โห
ใช
ชอบ่มาก
โอ้โหเจอท่านนี้
ครู แล้วครูก็ใช้คลิปนี้สอนนักเรียนครูเยอะมากเลย
ใช่ค่ะหนูดูเป็นร้อยรอบเลย
เออไหน
ใช่
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าได้เนื้อหาอะไรที่มันจับใจเราจากคลิปนั้น
คือ เด็กทุกคนถ้าอยากยิ่งใหญ่ต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นต้องทำงานมากกว่าคนอื่นต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเราต้องมีความฝันและทำความฝันนั้นให้เป็นจริงซึ่ง เราไม่กระจอก <laughs> ใช่ค่ะ
ถูก
เราแน่เราก็เลยมุ่งมั่นแล้วก็ฝึกฝนตัวเองเพียรพยายามจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
โอ้โ
ครับ
ใช่
ห
ใช่
โอ้โหเคยมีโอกาสได้ไปเจอท่านบ้างไหมคะ
ได้ไปเจอค่ะคือเจอครั้งแรกนี่ก็ คุกเข่าเลยค่ะแล้วก็ก้มกราบเท้าท่านแล้วก็แบบอาจารย์หนูอะรักอาจารย์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่
อ๋อ
ท่านก็แบบใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
<laughs> แล้วได้เคยเล่าให้ท่านฟังไหมคะว่า
มีโอกาสค่ะมีโอกาสพอถึงตอนนั้นฝ้ายก็เลยเล่าให้ท่านฟังว่า มีช่างสติกเกอร์ในวงการเนี่ยเขาพูดมาแบบนี้ดูถูกฝ้ายแบบนี้หนูขอปรึกษาท่านอาจารย์ว่าหนูจะทำอย่างไรดีคะ ท่านก็เลยว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าทำไม
อืม
อืม
ดูถูกลายไทยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ท่านก็เลยว่าอ่ะมอเตอร์ไซค์ที่วัดมีคันนึงนะลูกก็ลองไปทำแบบมาดูถ้าท่านบอกว่าผ่านคนทั้งประเทศก็ต้องผ่านใช่ค่ะเฉพาะ
อืม อ๋อ
อืม
ออกแบบนะคะ3 เดือนค่ะท่านก็โอเคเลย
ค่ะ
เฮ้
โอ้โ
ใช่
ย
ห ท่านเห็นแล้วท่านว่ายังไงบ้างตอนที่เห็น
ท่านก็แบบพอเราทำเสร็จท่านก็แบบมันสุดยอดลูกผ่านโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จนถึงวันนี้ตั้งเป้าต่อไปในอนาคตของเราไว้ว่ายังไงคะ
หนูก็อยากจะเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ หนูอยากเป็นช่างสติกเกอร์ที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดัง และเก่งกาจที่สุดในเมืองไทย แล้วก็อาจจะไประดับโลกเลยในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะมีนิทรรศการงานศิลปะเป็นของตัวเองในอนาคตค่ะ
โห
โอ้โหฝัน
ชอบจังเลยอ่ะนี่
ชอบความฝัน
พลังแบบพลังเยอะมากเลยอ่ะเวลาคนมีความฝันนี่มันมีพลังอย่างบอกไม่ถูกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรามีพลังแล้วเราต้องมีความเพียรพยายามด้วย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
โหชอบคำนี้มากเอาล่ะวันนี้เราคงได้ดูฝีมือนะศิลปิน
ค่ะ
ว่าที่ระดับโลกความฝันที่
ค่ะ
ฝ้ายอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
วันนี้เหรอคะฝ้ายอยากได้เป็นมอเตอร์ไซค์สักหนึ่งคันค่ะเพื่อที่ว่าจะเอาไปทำสติกเกอร์ในรูปแบบของฝ้ายเองแล้วเปิดประมูลค่ะเพื่อที่ว่าจะนำรายได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือศูนย์พักคอยโควิดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
โอ้โห
อนุโมทนาสาธุ
<laughs> สาธุ
โอ้โหโอเค เอาละพร้อมนะคะ
ครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องฝ้าย
สวัสดีค่ะพี่ซุป
ขอบคุณที่มารายการนะครับ
ค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับเวทีของเราเนี่ยทาง Super 10 Super 100ต้อนรับลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยมาหลายคนแล้วนะ
อืม
นี่คือคนล่าสุดครับสายงานก็คือการตัดสติ๊กเกอร์เรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหาหนูดูหลังกรรมการเห็นไหมยามาฮ่าฟิน
ค่ะ
รออยู่แล้ว
เฮ้ย
รออยู่แล้ว
เฮ้ยมันช่างบังเอิญจริงๆนี่
ประเด็นคือหนูจะผ่านโจทย์รายการหรือเปล่าพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ทีมงานครับภารกิจแรกมาครับ เดี๋ยวฝ้ายช่วยพี่ซุปหน่อยช่วยแปะสติ๊กเกอร์ลงบนลูกโป่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โจทย์ที่เราท้าทายคือให้ตัดสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่บนลูกโป่งแล้วดึงขึ้นมาได้อย่างสวยงามโดยที่ลูกโป่งไม่แตก
โอ้โห
ลูกโป่งแตกคือภารกิจจบเลยครับ
ครับ
โหแม่คุณ
ท่านผู้การครับมนุษย์เราเนี่ยจะมีความกังวลในบางสิ่งบางอย่างในชีวิต
ค่ะ
ครับ
เช่นบางคนกลัวถั่วงอกบางคนไม่ชอบหมา
ค่ะ
ฝ้ายเนี่ย
ไม่ชอบลูกโป่ง
เขากลัวลูกโป่งมาก เราจึงเลือกลูกโป่งเพื่อมาท้าทายเขา
เออ ว้า
คำถามว่าไอ้ลูกโป่งเนี่ยมันยากขนาดไหน
โอ้โห
ผมก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญ คนนี้นะครับสมัยเด็กๆนะครับ
ยังไงคะ
ในงานศิลปะเนี่ยไม่มีใครสู้เขาได้
ที่สุด
ที่สุดครับการตวัดพู่กันลายกระหนกโอ้โหอย่าให้พูด
มือเขานี่ชั้นเทพ
ครับ
อย่าให้ผมพูด
ฮะ
ฮะ
คุณพูดอะไรนะฮะคุณพูดอะไร
พี่
ฮะ
ลองทำให้ดูหน่อยว่ามันง่ายหรือยาก
โอ้ยแต่แล้ว
เชิญพี่หอยครับเชิญครับ
เอามา
ฝ้ายกลัวลูกโป่งใช่ไหมลูก
กลัวมาก
อ่ะหนูยืนข้างครูเงาะลูก
ไปมาแถวนี้ลูก ครูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
คือกรีดคืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ปึ๊บแล้วผมจะดึงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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  ลูกที่40ครับเชิญครับ
เหนื่อยจังเลย บอกคำตรง
<laughs> โอเค
ผมเก่งมาก
เชิญครับพี่
39ลูกที่ผมทำไปอ่ะไม่มีผลอะไรเลย
ครับพี่
ผมบอกแล้วว่า
เชิญครับ
ลูกที่40ผมก็ยังทำไม่ได้เป็นอะไร
ตกใจเหมือนกันตกใจ
ไม่
ตกใจ
ไม่ง่ายเพราะว่าเบาไปมันยืนยัน
พี่ยืนยันนะ เพราะผมเห็น
คือถ้าเบาไป
ใช่
ก็ไม่ได้เลย
คือตอนเบาเนี่ยไม่เข้าเลยครับ
ไม่เข้าเลย
อ่า
เดี๋ยวขอท้าทายน้องฝ้ายละ
ครับ
ขอบคุณพี่หอยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะ
โอ้ยยากใช่ไหม
ทีมงานของลูกโป่งนะครับ
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
ฝ้ายครับเชิญครับ
ค่ะ
เสียวแทนน่ะ ดึงขึ้นมา
อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
เป็นภารกิจที่ลุ้นจริงๆลุ้นสำหรับน้องฝ้ายเก่งมากครับฝ้าย
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเก่งมากครับ ฝ้ายครับการฝึกตัดแบบนี้ได้เนี่ยดียังไงครับ
ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะกังวลใจเพราะว่ากลัวว่ารถจะเป็นรอยเวลาที่เราจะต้องกรีดรถ
อ๋อเพราะว่าเราต้องกรีดบนตัวถัง
เนื่อง ใช่กรีดบนตัวถังตัวรถเลยใช่ค่ะแล้วสติกเกอร์แต่ละชนิดก็จะมีความหนาบางต่างกัน
อืม
ใช่ค่ะ
นี่คือพื้นฐานครับ
ใช่ค่ะ
โจทย์ต่อไปยากขึ้นผมให้เวลาน้องฝ้าย300วินาที ให้ฝ้ายตัดสติ๊กเกอร์ เป็นหน้าใครก็ได้ แต่เมื่อตัดเสร็จแล้วกรรมการต้องทายได้ว่าคนนั้นคือใคร
โอเคค่ะ
ท่านกรรมการครับฝ้ายเขาจะตัดเลยนะครับเขาไม่ร่างเขาจะกรีดเขาจะตวัดเขาจะตัดเลย5นาทีที่ว่าเนี่ย ผมไม่นับตอนลอกนะครับเอาแค่ตอนตวัด
อืม
ตอนกรีด ฝ้ายพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ฝ้ายเชิญได้เลยครับ จับเวลาแล้วครับ นี่คือตวัดสดนะครับ แทนที่จะใช้พู่กัน ใช้เป็นคัตเตอร์
อ๋อ
โอ้การตัดแบบไม่มีแบบนี่มัน
สุดจริงๆนะ แม่นยำมาก
ไม่กล้าชวนเขาคุยนะให้เขามีสมาธิ
10 วิสุดท้ายแล้วนะ
เหลือเวลา10วินาทีครับ
ห้า
4 3 2
โอ้
โอเคค่ะ
1หมดเวลาครับ
โห
พูดแล้วเขา
โอ
คงต้องจินต้นาการนะ
โอ้โห เดี๋ยวผมว่าทุกคนต้องร้องโอ้โหเหมือนผมครับ นี่คือการกรีดสดโดยไม่ร่างนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
และภาพที่ออกมาก็คือภาพนี้ครับ
ไปเลยนะคะ
เปิดเลยครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห
อาจารย์
โอ้โห
โอ้โหโคตรสวยเลย
โอ้โห
โอ้โหตอนที่หนูคิดออกแบบงานชิ้นนี้ใจเรานึกถึงอะไรลูก
ท่านอาจารย์คือ แรงบันดาลใจแล้วก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับหนูมาตลอดไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนหรืออะไรต่างๆท่านคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของหนูตลอดค่ะ
โอ้โหสวยงาม ครับผม
อาจารย์เฉลิมชัยไม่ใช่แค่สร้างสรรค์งานศิลปะที่ยิ่งใหญ่นะครับ
โอ้โห ค่ะ
แต่เป็น พลังงานที่ส่งต่อให้กับคนทั้งประเทศด้วย
จริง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 
นี่คือแบบอย่างหนึ่งคนที่เราเห็นชัดเจนก็คือน้อง
ครับ
ค่ะ
ฝ้าย
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากรบกวนเก็บภาพของน้องฝ้ายก่อนครับภาพอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ
เป๊ะเป๊ะเลย โอ้หนูไม่ธรรมดา
เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายนะครับเราจะท้าทายน้องฝ้ายตัดสติ๊กเกอร์บนรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ฝ้ายครับปกติถ้ามีลูกค้าให้เราตัดสติ๊กเกอร์บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยหนูใช้เวลากี่วัน
ส่วนใหญ่จะประมาณ15วันถึง1เดือน
1 เดือนคือ30 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็นับตัวเลขเนี่ยครับ30 วัน30 30นับไปนับมาเราได้3ครับ เราให้แค่3 วัน
ตายแล้ว
น้อยลงไป10 เท่าและโจทย์ที่เราท้าทายน้องฝ้ายก็คือว่า คิดออกแบบร่างแล้วก็ตัดสติ๊กเกอร์ลงบนรถมอเตอร์ไซค์ภายใต้โจทย์หัวข้อ วรรณคดีไทย และรถโจทย์ของเราก็คือรถ Yamaha T-Max 560 นะครับต้องขอขอบคุณร้าน 44 Rider Shop ลพบุรีที่สนับสนุนเรานะครับให้ใช้รถคันนี้เป็นโจทย์ในการถ่ายทำรายการครับเชิญเลยครับ ฝ้ายครับรถคันนี้ราคาซื้อขายคือเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ500,000กว่าบาทแต่ไม่รวมอะไหล่แต่งนะคะแล้วก็
500,000 ครับ
คันนี้นี่ก็คือ เป็นตัวท็อปที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่คือวันแรกออกแบบใช่ไหม ว
ใช่ค่ะอันันี้คือฝ้ายวาดมือก่อนติดเทปลงไปเพื่อที่ว่าเราจะวาดบนตัวรถ
นแรกนี่คือออกแบบ อ๋อ
โอ้โห
แล้วเขาจะกรีดตรงไหนเวลากรีด
ก็หนูจะหุ้มลงไปก่อนใช่ค่ะอันนี้คือตอนขั้นตอนที่ทำแบบในคอมพิวเตอร์
เราออกแบบก่อนแล้วก็ลงในคอมด้วย
ใช่ถ่ายรูปแล้วก็มาขึ้นลายเส้นในคอมพิวเตอร์
โอเคเข้าใจละวาดลงไปก่อนแล้วถ่ายรูปแล้วก็มาใส่ในคอม
ใช่ค่ะ วาดก่อน ใช่ค่ะ
นี่วันที่1นะครับ ผมเข้าใจถูกไหมว่านี่คือตี 3
ใช่ค่ะหนูทำงานช่วงเวลากลางคืน
วันแรกคือตี 3ครับ วันแรกทำงานไป7 ชั่วโมงครับ โอ้โหนี่คือสติ๊กเกอร์ดู
อันนี้คือการ wrap การหุ้มห่อหุ้มใช่เปลี่ยนสี
โอ้โห นี่คือเราใช้ความร้อนช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องใช้ไดร้อน heat gun ช่วย อันนี้ก็คือขั้นตอนการหุ้มชิวหน้าใช่ค่ะชิวที่เป็นใสๆใช่
อ๋อคือเรียกว่าแรปทั้งคันน่ะ
ทั้งคันใช่ เกือบทั้งคันค่ะนี้ 80-90% ได้ อันนี้เรียกว่า knifeless ค่ะเป็นด้ายสำหรับตัดแทนคัตเตอร์
โอ
เวลาที่รถราคาแรงมากๆเราก็จะ
้ ครับ
ชัวร์กว่าค่ะ
คือไม่ใช้คัตเตอร์ตัดลงไป
ใช่ค่ะ
เหลือวันสุดท้ายวันที่3ครับ น้องเริ่มทำงานตอน2 ทุ่มครับ ฝ้ายครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้คือตัวที่แพงสุดดีสุดไหม
ใช่ค่ะเป็นแบรนด์ของ Everly ซึ่งเม็ดหนึ่งหลายตังค์มาก <laughs> ใช่ ก่อนที่เราจะแปะเกล็ดลงไปเราต้องแปะประมาณ 3-4 layer ก่อนแล้วถึงจะเป็น1เกล็ดใช่ค่ะ
โอ้โหมันกว่าจะได้ลายขึ้นมานะ
ใช่ค่ะ
ซ้อนไปซ้อนมานะครับ โจทย์เราคือวรรณคดีไทยนะครับ พู่กันที่ใช้ลงไปคืออะไรครับที่ระบายไปเมื่อสักครู่
Primer ค่ะเป็นกาวสำหรับติดสติกเกอร์โดยเฉพาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะพอทาลงไปก็คือจะมองไม่เห็นอะไรเลยแต่พอติดสติกเกอร์ลงไปเขาจะยึดตัวสติกเกอร์ให้แนบสนิทยิ่งขึ้น
ฝ้ายครับไอ้สติ๊กเกอร์แบบนี้เขาอยู่ได้นานแค่ไหนอะ
ตัวนี้อายุการใช้งาน 5-10 ปีค่ะลอกออกมาไม่มีคราบกาวแล้วก็สีไม่ซีดค่ะ
โอ้ดีมากเลยเนาะ
เราก็จะรับประกันงานลูกค้าประมาณ5ปี
พนักงานครับเริ่มงานตอน2 ทุ่มเสร็จงาน9 โมงเช้าครับนี่เติมไป13 ชั่วโมงครับ รวมเวลาทำงาน32 ชั่วโมงครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับ32 ชั่วโมง ผลงานที่ฝ้ายสร้างสรรค์จะเป็นอย่างไร หนูใช้สติ๊กเกอร์สีดำแผ่นใหญ่ๆอะลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
ผ้าเขาคลุมมาครับผม
อ๋อเป็นผ้าใช่ไหมอ๋อเป็นฉากบัง
ใช่
อ๋อเล่นบ่อยนะมุกนี้
เราก็5 ปีแล้วเนอะ
แต่ผมก็ชอบครับผมเล่น
ทีมงานครับ ขอชมผลงานการตัดสติ๊กเกอร์ของน้องฝ้ายครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ โอ้โหแจ๋วว่ะ
โอ้โห
โอ้โหท่านคณะกรรมการครับ นี่คือรายละเอียดเยอะมากอ่ะผมว่านี่คือร่วมสมัยมากนะ
อ่า
สามารถไปได้ดีกับมอเตอร์ไซค์คันนี้เลยครับ
โหขับไปบนถนนนี่ มองทั้งถนนแน่อย่างเงี้ย
เออ
คือตอนนี้มีความรู้สึกว่านี่คืองานศิลปะครับ
อ่า
ควรจะตั้งโชว์อ่ะ
อ่าจริงอ่ะ
เหมือนม้านิลมังกร
เหมือนม้านิลมังกร
อุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่
ใช่ใช่ไหม
เออ่
ะใช
หนูตั้งชื่องานชิ้นนี้ว่า
ม้านิลมังกรค่ะ
โอ้โห
ใช่
โอ้นี่คือชัดเจนมากว่า
อัพโหลด
คนมองแล้วดูออกเลย
ใช่
โอ้โหท่านกรรมการครับ โอ้โห คือเกล็ดนะครับ มีเกล็ดซ้อนๆกันสติ๊กเกอร์เขามีซ้อนหลาย layer ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือ
ประมาณ 3-4 layer
รายละเอียดเยอะมากฝ้ายอธิบายหน่อย
งานชิ้นนี้นะคะพอน้องฝ้ายได้โจทย์มาว่าวรรณคดีไทยเนี่ยก็ทำให้ย้อนวัยกลับไปตอนเด็กๆชอบสุสาครพระอภัยมณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรานึกถึงตัวเก่งของเราก็คือม้านิลมังกรเพราะว่าด้วยยานพาหนะกับม้านิลมังกรเขามาแนวเดียวกันเลย
ผลงานชิ้นนี้ ม้านิลมังกรครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้ได้รู้จักกับเด็กคนนี้ได้รู้จักกับน้องฝ้ายทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โห คือ ดีใจที่ฝ้ายก้าวข้ามคำเหล่านั้นในอดีตมาได้ฝ้ายเลือกที่จะใช้คำเหล่านี้มาเป็นแรงขับในการพิสูจน์ว่ามันทำได้สิ ถูกไหมคะฉะนั้นเวลาที่เราจะฟังคำแนะนำเนี่ย เราต้องฟังทั้งคนที่คอยห้ามนะแต่เราต้องเอาความห้ามของเขามาเป็นบทเรียนให้รู้ว่าเขาทำยังไงนะที่มันยังไม่ได้เรามาต่อยอดให้มันได้ โอ้นี่ครูภูมิใจมากและดีใจมากๆนะคะหนูจะเป็นแบบอย่างของศิลปินนะรุ่นน้องอีกมากมายและ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ในอนาคตเราจะได้เห็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกฝันให้ไกลไปให้ถึงด้วยความเพียรของหนูค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณฮะ เห็นผลงานน้องเขาแล้วเนี่ย ไม่อยากบอกคำว่าผ่านอยากจะบอกคำว่าฟิน เห็นแล้วฟินจริงๆนะ อ่ะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ผมก็ต้องบอกกันเลยว่า พวกเราสองคนให้ ผ่าน
ผ่านค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ซุปค่ะขอบคุณ
ฝ้ายครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของเรา เรื่องราวความฝันของเราให้กับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดทราบพี่ๆเขาดีใจมากแล้วยามาฮ่าเนี่ยเขามีจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟิน พี่ๆเขาเตรียมสิ่งนี้ให้กับน้องฝ้ายครับหันไปมองด้านนั้นครับ เอามือปิดตาไว้ก่อนครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องฝ้ายจากยามาฮ่าฟินครับ ฝ้ายหันมามองได้แล้วครับ
ว้าว
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่คือจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รถคันนี้นะครับจะเป็นรถที่น้องฝ้ายใช้ในการตกแต่งสติ๊กเกอร์เพื่อนำไปประมูลครับจักรยานยนต์คันนี้ครับมูลค่า 43,500 บาท มอบให้น้องฝ้ายนำไปตัดสติ๊กเกอร์เพื่อประมูลนะครับมอบให้ฝ้ายจากยามาฮ่าฟินครับ
ขอบคุณค่ะ
วันที่เราบันทึกรายการเนี่ยครับงานยังไม่เสร็จ แต่วันที่รายการออกอากาศครับงานชิ้นนี้เสร็จแล้วครับแล้วก็เราจะเปิดประมูลที่เพจของรายการ Super 100 เวลา 18:30 น.นะครับราคาประมูลตั้งต้นเท่าไหร่ดีครับพี่หอยครับ
เอาราคาเริ่มต้นนะ
ครับ
5,000 แล้วกัน
เริ่มต้น 5,000 บาทครับ
ครับ
เริ่มต้น 5,000 บาทท่านใดสนใจนะครับประมูลได้ครับรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายช่วยเหลือ ศูนย์พักคอยที่จังหวัดสระบุรีครับประมูลแต่ละครั้งนะครับไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ ฝ้ายครับวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จอยากบอกรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุด
อยากบอกกับท่านอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
ฝ้ายครับถ้าอาจารย์ชมรายการอยู่หนูพูดสื่อสารได้ผ่านกล้องตัวนี้แล้วครับเชิญเลยลูก
ค่ะขออนุญาตนะคะ สวัสดีจ้ะพ่อ หนูไม่รู้ว่าจะได้เจอพ่ออีกเมื่อไหร่เพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วย หนูอยากบอกกับพ่อว่าหนูขอบคุณพ่อขอบพระคุณมากๆจริงๆที่พ่อกับแม่แจงเมตตาลูกมาตลอดแล้วก็หนูจะเพียรพยายามสรรสร้างงานศิลปะและเป็นคนดีของสังคม และสุดท้ายนี้ ที่หนูทุกครั้งที่หนูเจอพ่อหนูก็จะพูดแบบนี้ทุกครั้งและครั้งนี้มีโอกาสได้พูดหนูก็จะพูดอีกเหมือนเดิมหนูรักพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ยิ่งใหญ่
มีใครคนหนึ่งครับ ส่งความปรารถนาดีมาถึงน้องฝ้ายด้วย ซึ่ง ความปรารถนาดีนี้มาในรูปแบบของคลิปครับน้องฝ้ายเชิญตรงนี้ครับ
ฮ่าฮ่าหนูฝ้ายลูกประสบความสำเร็จ ค่อนครึ่งแล้ว ด้วยความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ อดทนอดกั้น ต่อสู้บากบั่น หนูเป็นผู้หญิงที่แกร่ง ในความฝันของหนูฮ่าฮ่าฮ่า อาจารย์รู้ว่าหนูเนี่ย ต้องการสูง หนูต้องการสูงดังนั้นทุกอย่างจะเป็นไปตามที่หนูปรารถนา จงภาคเพียรและทำต่อไป ดีแล้ว ขอให้หนูสำเร็จ สำเร็จแน่นอน
อืม
พรจากอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ
น่ารักที่สุด
คลิปนี้มาสดๆเลย
โอ้ขอบคุณมากๆเลย
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็ <laughs> ดีใจ
หนูรู้ไหมใครเป็นตากล้อง พี่แจงลูก
แม่
พี่แจงถ่ายให้แล้วก็ถ่ายรูปอาจารย์เฉลิมชัยส่งมาให้เพิ่งจะมาถึงเมื่อสักครู่นี้เลย
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้เห็น ผลงานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยอีกหนึ่งชิ้นครับแต่ไม่ใช่ในรูปแบบของสิ่งของแต่เป็นมนุษย์ เป็นลูกศิษย์ที่รักเทิดทูนและเดินตามแบบอย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยทำให้เห็นทำให้ดู แล้วคนคนนี้นะครับคือคนคุณภาพ นี่คือศิลปินอีกหนึ่งคนครับศิลปินสติ๊กเกอร์ของเราลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์น้องฝ้ายครับขอบคุณมากครับฝ้ายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งรถให้นะลูกนะขอบคุณมากครับ
จริงจริง
เนาะ
สวย
ขอบคุณค่ะ
ผมภูมิใจกับอาจารย์เฉลิมชัยมากนะ
จริง
ไม่ใช่แค่สร้างงานศิลปะ
จริง
ไม่ใช่แค่สร้างแรงบันดาลใจตอนนี้ผมเห็นชัดมากอาจารย์สร้างคน
เยอะ
จริง
เด็กใน Super 10 Super 100 ทุกคนโอ้
เลย
คือลูกศิษย์ของแกทั้งนั้นเลยอ่ะ
โห ใช่คือโอ้โหแบบ
เนี่ย
โอ้เป็นอาจารย์เป็นคนที่แบบมีคุณูปการอย่างสูงต่
จริง
อวงการศิลปะไทยนะ
ครับ
คือออกดอกออกผลอย่างชัดเจนนะ
ครับแล้วตอนนี้ข่าวดีนะครับ Yamaha Finn เนี่ยใครอยากได้รถจักรยานยนต์นะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ
ครับ
ซื้อรถหนึ่งคันตอนนี้
จ้ะ
แถมหมวกกันน็อกฟรี
อ่า
พี่หอยรู้ไหมหมวกกันน็อกหน้าตาเป็นไง
ผมรู้สิเพราะผมได้มาแล้ว
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ผมได้มาแล้ว
อ๋อนี่
โอ้ย ผมได้มาแล้ว
ครับเขาแจกหมวกกันน็อกฟรีและรับประกันคุณภาพ
สีสวยด้วยดูดิ
5 ปีไม่จำกัดระยะ
เออ
โอ้โ
ทาง
นี่สวยเลย
ห
แถมบัตรเติมน้ำมันอีก500 บาท
โอ้
ครับ
โปรโมชั่นนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31ตุลาคมครับ
โห
ฟรีทุกคันฟินทุกคน
โอ้โห
ไม่ใช่แค่คนซื้อนะ
ครับ
แฟนรายการก็ฟินได้
ยังไงฮะ
จ้ะ
วันนี้นะครับ Yamaha Finn เนี่ยเขามีหมวกกันน็อกมาแจกให้แฟนเพจรายการ Super 100ด้วย
อุ้ยสีอย่างนี้เลยป่ะ
สวยเลยแจก5ใบครับแจก 5 ใบครับ
สีสวยมาก
ท่านผู้ชมครับไปที่เพจของ Super 100นะครับจะร่วมประมูลผลงานน้องฝ้ายก็ได้หรือเล่นกิจกรรมกับเรานะครับเรามีแจกหมวกจาก Yamaha Finn 5ใบครับ
โอ้
เข้าไหม
เป็นคนหัวสูงไหมคะ
เป็นคนหัวสูงไหม
<laughs>
หลังจากที่ฝ้ายได้รับความฝัน ฝ้ายก็ได้ออกแบบและตัดสติ๊กเกอร์ลงบนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะนำไปประมูลตามความตั้งใจของเธอ ซึ่งฝ้ายได้ให้คอนเซปต์ผลงานชิ้นนี้ของเธอว่า รถซื้อแกงไม่แรงได้ไง ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับ
ทุกคนมีอะไรในใจ สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่น อาจทุกข์ระทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อ ไป หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อ ไป
รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ